ช่วงนี้เนี่ยอาหารทะเลแพงจังเลยนะแตง
ใช่ก็ช่วงนี้เนี่ยคลื่นลมแรงชาวประมงออกเรือไม่ได้ไงเตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงนะคะทำให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสมีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะอย่างเช่นที่อำเภอแว้งและอำเภอเมืองตากใบฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะคะก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นได้ค่ะรวมไปถึงเรือประมงกว่า หนึ่งพัน ลำก็ต้องงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะ
จะเห็นว่าที่จังหวัดนราธิวาสนะคะวัดปริมาณน้ำฝนสะสมได้สูงทีเดียวค่ะวัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง มิลลิเมตรนะคะรวมไปถึงปริมาณน้ำในแม่น้ำต่างๆทางภาคใต้ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่แม่น้ำท่าตะเภาจังหวัดชุมพรคลองท่าดีจังหวัดนครศรีธรรมราชคลองตันหยงมัดและแม่น้ำโกลกที่จังหวัดนราธิวาสก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งช่วงนี้ก็ต้องระวังน้ำล้นตลิ่งด้วยนะคะ
ค่ะและยิ่งช่วงนี้นะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะลมฟ้าเตือนภัยวันนี้นะคะจึงต้องขอเตือนภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมรวมไปถึงคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเพราะฉะนั้นชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
ขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะคะช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีอากาศเย็นและมีลมแรงค่ะเพราะว่าความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงยังปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะมาดูอากาศในวันพรุ่งนี้กันบ้างนะคะประเทศไทยตอนบนอากาศจะเย็นลงค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสภาคเหนือและภาคอีสานนะคะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะขณะที่ทางด้านภาคอีสานอุณหภูมิลดลงเยอะเลยล่ะค่ะอยู่ที่ สิบหก องศาภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศแจ่มใสไม่มีฝนอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยลงมาทางภาคใต้บ้างค่ะฝั่งอ่าวไทยยังมีฝนเยอะนะคะตกอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนฝั่งอันดามันฝนน้อยกว่าอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาตรวจสอบอากาศต่างประเทศกันหน่อยค่ะ Let's take a look first in U S A. Heavy snow and freezing temperature blasted across the United States on Tuesday. The lowest temperature in New York and Washington D C drops to minus one degree Celsius already. The area around Buffalo, New York is expected to get three to six inches of snow. Typically, such cold like this is not seen until late December through February. And now let's check the weather in Europe part. The weather in London and Paris are dry and mild in this day, with the lowest temperature around six degrees Celsius, while eastern Poland and western Ukraine start having snow already. And anything updates in Asia?
In Asia this week, the weather is getting colder in many areas, such as New Delhi, Tokyo, and Beijing. Especially in Beijing, the lowest temperature drops to minus one degree Celsius. So before you go, don't forget to prepare a warm jacket.
และวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์
คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาหารทะเลแพงแบบนี้งั้นก็สั่งข้าวผัดกับไข่เจียวแล้วกันเนาะ
หืมมาทะเลทั้งทีสั่งข้าวผัดกับไข่เจียวเนี่ยนะ